เหรียญกำลังจะลงแดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีการดูเหรียญนะคะ ที่คราวที่แล้วบอกไปว่าถ้าหัวคอมันหักอย่างนี้ ถ้าเรายังไม่มีให้รอค่ะ ถ้าเรามีเราควรจะขายตั้งแต่มันเริ่มหักนะคะ แต่บางทีมันก็ไม่แน่ไม่นอนถูกไหมคะ เราไม่รู้ว่ามันลงจริงหรือลงไม่จริง มีวิธีการดูที่เพิ่มเติมอีกค่ะ เสริมเข้าไปนะคะอ้าว IOST เป็นตัวโปรดที่กุ้งชอบนะคะ ที่เขาเรียกกันยายนะคะ ยายสวิงมากเลยค่ะนะคะ อันนี้ 15 นาทีนะคะต่อ 1 แท่ง จะเห็นว่ายายมีขึ้นมีลงนะคะ มีทั้งคนรวยและคนจนอยู่ในนี้นะคะ วิธีการดูอันดับแรกค่ะ ที่เราไปดูราคาใช่ไหมคะ จะมีฝั่งซ้ายคนขอซื้อ ฝั่งขวาคนอยากขายนะคะ ทีนี้เราจะซื้อราคาไหนดีนะคะ เราดูว่าราคาไหนทรงพลังกว่ากัน เราไปที่ latest นี่ค่ะ อันนี้คือแอปพลิเคชัน Bitkub นะคะพอเราไปตรงนี้เราจะเห็นว่าอันนี้กลางๆเลย มีคนเฮขาย แต่ขณะนี้มีคนขอเข้าซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีแรงเข้าซื้อแปลว่าอะไรคะ ราคามันจะถูกผลักขึ้นค่ะ แต่ถ้ามีคนทั้งซื้อทั้งขายทั้งซื้อทั้งขาย ราคามันยังไม่แน่นอนค่ะ แต่ถ้ามันซื้อขายซื้อขายกันนะคะ อยากซื้อแล้วก็อยากขายด้วยนะคะ ผสมผสมกันแล้วไม่มีใครชนะ อันนั้นเตรียมตัวค่ะ มันอาจจะขึ้นแรงและลงแรงนะคะ ทีนี้อันนี้ก็อาจจะยังไม่พอนะ เราก็ไปที่ชาร์ตค่ะ ที่ชาร์ตเราจะเห็นอยู่อย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ จะเห็นไหมคะ เส้นสีแดงของกุ้งนั้นก็คือเส้นนะคะจำนวนวันนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเราเล่นสั้นเราก็เล่น 15 นาที จะเห็นได้ว่าแท่งกราฟเนี่ยมันอยู่ใต้เส้นสีแดงเห็นไหมคะ ใครสังเกตไหมเอ่ย เส้นกราฟอยู่ใต้เส้นสีแดง ก็แปลว่ามันเห็นไหมคะมันหักเหเทลงมาเรื่อยๆ ถ้าเส้นกราฟนะแท่งกราฟเนี่ยมันอยู่เหนือเส้นสีแดง มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ ให้เราสังเกตอย่างนี้แหละค่ะว่าถ้าแท่งกราฟนะคะ มันเริ่มกลับตัวมาอยู่กลางเส้นสีแดงเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้มันเริ่มกลับตัวมาอยู่กลางๆเส้น อันนี้ให้ระวังตัวค่ะ อันนี้เราอาจจะขายในช่วงนี้ก่อน แต่ถ้ามันลอยเหนือเส้นลอยเหนือเส้นเนี่ยนะคะ อย่างเงี้ยมันก็มีการกลับตัวที่เราอาจจะขายหมูตรงนี้ก็ได้ แต่เราก็ยังได้กำไรค่ะนะคะ เราก็รอไปลงแล้วเห็นไหมคะพอมันลงปล่อยมันลงก่อน แต่ถ้ามันเริ่มกลับตัวมาอยู่กลางๆเส้นค่ะ เริ่มเก็บไม้หนึ่งก่อนเลยนะคะ แล้วก็มันเริ่มกลับตัวมาอยู่ใต้เส้นก็อาจจะขายทยอยขายไปก่อนนะคะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งในการดูได้นะคะ แบบง่ายๆ อันนี้จะสอนแบบง่ายๆ เทรดเหรียญนะคะ ไม่อยากให้คิดอะไรเยอะ ถ้าไปคิดเยอะเนี่ยนะคะ มันไม่ทันนะคะ มันมีวิธีการดูที่เป็นกราฟนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าให้ไม่คิดเยอะเลยนะคะ ถ้าคุณอยากเล่นแค่เหมือนกับได้กำไรเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะไปตั้งนะคะ กราฟต่างๆ ในการเล่นสั้นเล่นยาวนะคะ ได้แต่เอาไว้นะคะ คลิปหน้าจะค่อยแนะนำ คลิปนี้เอาแค่แบบง่ายๆมือใหม่หัดเทรดนะคะ แบบนี้ไปก่อน อันนี้เป็นการตั้งแบบเต็มรูปแบบเหมือนที่เคยบอกในหุ้นนะคะ ลักษณะเดียวกันนะคะ อันนี้ให้ดูตัวอย่าง แต่เอาไว้มาสอนนะคะ อันนี้ยาวค่ะนะคะ เอาแบบง่ายๆแบบเมื่อกี้ก่อน กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ส่งต่อกันค่ะ อย่าให้ใครถูกหลอก ไม่ว่าจะนะคะ เราไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายค่ะ ไม่ต้องไปเลี้ยงใครนะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าให้ใครถูกหลอก ไม่ต้องไปเสียเวลาแจ้งความ อันนี้เราเล่นด้วยตัวเองค่ะ คุณก็ไม่ได้อะไรกับคุณ คุณก็ต้องไปหาความรู้เอาเอง ลงทุนเอาเองนะคะ